จบเรื่องการสอบลูกพี่ คราวนี้เป็นทีมของบรรดาลูกน้องบ้าง หลังจากผลการสอบสวนข้อเท็จจริง โดยคณะกรรมการชุดของทำเนียบรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชี้ไปในทางเดียวกัน ว่าคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออกจากราชการไว้ก่อน ถือว่าถูกต้องแล้วตามมาตรา 131 ของพรบตำรวจ ก็ถึงเวลากระชับผลสอบสวน 8 ตำรวจรอบเอวบิ๊กโจ๊กบ้าง เพราะชาวบ้านก็เป็นงงมานาน ขนาดถูกดำเนินคดีอาญาแล้ว 8 ตำรวจก๊วนนี้ก็ยังสุขสบายดีในตำแหน่งเดิม ไม่มีใครกล้าแตะต้องโยกย้ายไปที่อื่น ทั้งนี้บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร.เซ็นคำสั่งไว้ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง 8 ลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก แต่บิ๊กต่อเองก็เหมือนไม่อยากแตกหักกับบิ๊กโจ๊กจึงไม่มีการเร่งรัดการสอบสวน แค่สั่งสอบไว้เป็นชนักปักหลัง กระทั่งตัวเองถูกเล่นงานกลับจากบิ๊กโจ๊กอย่างหนักต้องกระเด็นกระดอนไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปตบยุงที่ทำเนียบรัฐบาล พร้อมกับบิ๊กโจ๊กนานหลายเดือน การสอบสวนดังกล่าวจึงยิ่งเกิดภาวะชะงักงัน ถูกแช่ฟรีซไว้โดยไม่มีการสรุปผลใดๆออกมา ทั้งที่ปกติจะมีกรอบเวลาการสอบอยู่ที่ 60 วัน คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงตามคำสั่งของบิ๊กต่อ มอบหมายให้พลตำรวจโทธนพลศรีโสภา หัวหน้าจเรตำรวจเป็นประธานกรรมการ โดยมีกรรมการรวม 10 คน ส่วน 8 ตำรวจรอบเอวบิ๊กโจ๊กที่ถูกตั้งกรรมการสอบประกอบด้วย 1. พลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ 2. พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย หวานใจเจ้าแม่เว็บพนันมินนี่ 3. พันตำรวจเอกเขมรินทร์พิสมัย 4. พันตำรวจเอกอาลิสคูประสิทธิ์รัตน์ 5. พันตำรวจโทคริตปริยเกตตำรวจพ่อบ้านบิ๊กโจ๊ก 6. พันตำรวจโทชานนท์อ่วมทร 7. 10 ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแวว และ 8. 10 ตำรวจเอกอภิสิทธิ์คนยง อันเป็นผลจากการจับกุมเครือข่ายเจ้าแม่มินนี่ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่ 4 ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆ ต่อมาวันที่ 22 กันยายน 2566 พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆ รวบรวมพยานหลักฐานยื่นต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ เพื่อออกหมายจับผู้กระทำผิด จากนั้นวันที่ 25 กันยายน 2566 ตำรวจได้นำหมายจับเข้าจับกุมผู้ต้องหา ปรากฏว่าตำรวจทั้ง 8 นายดังกล่าว รวมอยู่ด้วย เป็นปฏิบัติการกวาดบ้านที่สถานสะเทือนยุทธจักรศรีกากี เพราะมีการบุกค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊ก หลังสโมสรตำรวจถนนวิภาวดี จนได้หลักฐานสำคัญ การทำบัญชีใช้จ่ายเงินส่วยที่บันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ หลังเวลาล่วงเลยมานานเกินกรอบเวลา 60 วัน และมีการขยายเวลาอีก 30 วัน ก็พ้นเวลามาเป็นเดือนแล้ว โดยไม่มีการสรุปผลจนทุกวันนี้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงสั่งการให้คณะกรรมการสอบสวน ชุดของพลตำรวจโทธนพลศรีโสภา ให้รีบสรุปผลสอบ เสนอสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แล้ว หากคณะกรรมการชี้ว่า 8 ตำรวจรอบเอวบิ๊กโจ๊กมีพฤติกรรมกระทำผิดจริง ตามขั้นตอนก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดทางวินัยขั้นร้ายแรง ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า 8 ตำรวจอาจถูกมาตรา 131 เหมือนกับลูกพี่ คือให้ออกจากราชการไว้ก่อน